รื่องราวความเชื่อของผีตานี เป็นผีในความเชื่อพื้นบ้าน โดยเฉพาะภาคกลางและภาคใต้ มีลักษณะเป็นวิญญาณผู้หญิงสวย ที่สิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยตานี โดยตามความเชื่อมักเล่าว่าจะเป็นผู้หญิงสวย ผิวขาวหรือผิวเหลือง นุ่งผ้าไทยหรือว่าผ้าซิ่น ผมยาวสลวย หน้าตาดี แต่ดวงตาจะดูเศร้า และมีแววตาอาฆาต มักจะพบเจอสิ่งสถิตอยู่ที่ต้นกล้วยตานี โดยเฉพาะต้นที่เป็นกอใหญ่ ไม่เคยออกเครือเลย หรือเพิ่งเคยออกเครือเป็นครั้งแรก บางตำนานมักจะเล่าว่า ผีตานีมีนิสัยที่ไม่ดุร้ายกับคนทั่วไป แต่มักจะอาฆาตกับผู้ชายเจ้าชู้ ออกมาหลอกและทำร้าย บางคนเชื่อว่าการบูชาผีตานีด้วยของเซ่น เช่น หมากพลู น้ำแดง ดอกไม้ จะช่วยคุ้มครองบ้านเรือนและให้โชคลาภได้ ในเรื่องของการพบเห็น มักจะเล่าว่าพบเห็นได้ตามต้นกล้วยยามค่ำคืน หรือบางคนอาจจะพบเห็นในฝัน เพื่อมาเตือนภัย หรือว่ามาให้โชคให้ลาภ และทั้งหมดนี้คือ